โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft ที่ผมว่าครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ Happy New Year สำหรับท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับก็เป็นไงบ้างปีใหม่เที่ยวสนุกเปล่าวันนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนมาก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ ก็ ชิวๆแล้วกันเนาะทำนึกอะไรออกก็ทำไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ยังนึกไม่ออก เอ้ยนี่ดูไอ้ข้างหลังผม อ๋อเนาะเป็นไง สูงขึ้นแล้วก็มีแบบโอ้โหแล้วก็แบบมีความเป็นแบบว่ารากไม้นะฮะมีความเป็นต้นไม้มากขึ้นดูโอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวแบบอนาคตมันจะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆไว้ทุกคนมา part ที่แล้วเราทำการ enchant ของมีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ ก็คือขวานเนี่ยผมก็ได้ไปลองแบบตัดมาแล้วเนี่ยเอามาทำอันนี้แหละโอ้โหใช้ไม้เยอะมาก นี่ผมมาตัดตรงนี้ ดูดิ โล่งขึ้นเยอะเลย แสงก็แสบตาเหลือเกินนะครับแบบโอ้โหตรงนี้เนี่ยไม้อะไรหายหมดอะตรงนี้ก็ดูแบบป่าดูโล่งๆขึ้นนิดนึงแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกไว้ที่บ้านนิดหน่อยนะครับเพิ่มความแบบร่มรื่นต้นไม้ที่เราตัดก็อยู่ในนี้โอ้เยอะมากขวานเราแบบดีนะมีคงทน3ลดไปนิดเดียวแต่ก็ <coughs> ค่อนข้างเยอะอยู่รู้สึกเสียดายอยู่นิดหน่อยอ่ะ part นี้เราจะไป ลงเหมืองกันเราจะไปขุดเพชรที่เราเคยเจอไว้เมื่อตอนนู้นน่ะ ซึ่งพิกัดก็ไม่รู้ครับไม่ได้ดูมาจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไปนั่งย้อนดูคลิปเก่าตัวเอง น่าจะทางนี้ไหมทุกคนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหมวะใช่แหละใช่แหละอึ๊บ แล้วก็ อะไร แล้วก็ลงไปเหรอปกติเราลงไปเหรอทุกคนเพชรกูอยู่ไหน นี่เอ็กซ์ลอตไม่ใช่รูนี้ดิอ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วมันคือรูตรงไอ้นั่นทำหน้าบ้านทำหน้าบ้าน นี่ใช่ไหมชัวร์ผมว่าใช่เอ้ยนี่ไงนี่ไง แล้ว อุ้ย เสียงไม่ค่อยดี ไปไงต่อตรงนี้เหรอวะ ผมหลงทางทุกคน ผมหลงทางลงมาข้างล่างเหรอไม่ใช่ ข้างล่างมันเป็นที่ที่เราไปเอาไอ้นี่นี่ เอา obsidian ใช่ไหม มันต้องเป็นทางนี้เปล่าเฮ้ยหรือว่าอันนี้ว่าทางที่เราไป obsidian เออนี่ไงเพชร เจอแล้วเจอแล้วไหนโชว์ประสิทธิภาพของเฮ้ยไม่ได้เอาบล็อกมาเลย ไหนโชว์ประสิทธิภาพของโชคลาภ3เลยลูก อึบอึบ ปึ๊บมาอู้4 เม็ดแจ๋ว ได้8 เม็ดแจ๋ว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  เยี่ยมเลยทุกคนทางไหนอีกทางไหนอีกไหนวะ <laughs> ปลาตาย อุ้ย โอ้ ท็อตมาด้วยเราลงเหมืองเราไม่มีท็อตไปทุกคนเอ้ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง โอ้โหได้เม็ดเดียว ทางนี้จำได้ว่าซอมบี้พาเราไปเจอเพชร ใช่ไหมเราขุดไปหรือยังเราขุดไปแล้วน่าจะใช่เราขุดไปแล้วเหลือทางไหนอีกเนาะ ก็เหลือแค่ไปฝั่งนู้นเปล่า เฮ้ยในนี้จำได้ว่ามีเพชรไหม เดี๋ยวจำผิดนี่ไงเพชร โอ้ย10 14เจ๋ง16ว้าว20โอ้24โอ้28 31โอ้ยรวยรวยรวย รวยแล้วทุกคนรวยแล้วเหลือตรงไหนอีกไหมโอ้แค่นี้ก็รวยแล้วเนี่ย creeper ตายซะ เฮ้ย โอ้โหโอ้ แม่นเกินพี่ โดดลงมายิงกันเลยเหรอะ โคตรแบบโคตรพลีชีพอะ หน้าที่อันทรงเกียรติอะ อุ้ย เยอะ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  ทีละคนทีละคนขอทีละคนขอทีละคนขอทีละคนอุ้ยหลบ ปึ๊บหลบปึ๊บไม่โดนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโดนสะท้อนตายไปอ้าวติดน้ำแล้วน้องติดน้ำแล้วน้องติดน้ำแล้วน้องไป เออหมวกกูแตกอะไรแตกบ้างวันเนี้ย ไปละ หมวกแตก หมวกแตกหมวกแตก เฮ้ย อ้าว ล่วงตาย อุ้ยเหล็กเยอะเลยตรงนี้เอ้ยโอ้อันนี้สายทานเหล็กปะเนี่ยทำไมเหล็กมันเยอะอย่างเงี้ยวะ เนี่ยมีเหล็กดิบอันใหญ่ด้วย เสียงอันนี้โคตรตลกเลย หุยเพชร ว้าว เพ <gasps> ชร ทุกคนโคตรเจ๋ง โอ้โหได้ทีละเม็ดไม่เจ๋งละ อุ้ยทุกคนผมเจอสายทานเหล็กว่ะเหล็กเต็มเลยเนี่ย อุ้ยโอ้เยอะเยอะเยอะ นั่นช่างมันแล้วกันอันนั้นไม่เก็บหรอก เก็บก็ได้ เก็บ อุ้ยเหล็กได้มา59แล้วอะ ว้าวเจอสายทานเหล็กรวยๆแล้วทุกคน <laughs> เสียงไอ้บล็อกอันนี้ก็ตลกอะแควก แควก แควก <laughs> อย่างฮาเราค่อยมาขุดนอกรอบแล้วกันไหมหรือทุกคนอยากดูผมขุดเอาถ้าอยากดูผมขุดก็คอมเมนต์แล้วกันนะเดี๋ยวผมมาขุดให้ใน part หน้า อันนี้เดี๋ยวเราหาเพชรกัน เออ อะไรวะนะ ค้างคาวเหรอ โอ้ค้างคาว ตายซะ <laughs> เรียบร้อย อุ้ยทิ้งดาบ ไหนไหนข้างล่างนี้มีอะไร อ๋อ มี obsidian ที่เราขุดไว้ ทางนี้เป็นไหนอ่ะอ๋อ ออกที่เดียวกัน เอ้ย ปลายทางเดียวกันวะแค่คนละทาง ขุดเหล็ก เห็นก็ขุดนะทุกคน โอ้ย ทางนี้มันจะพาเราไปไหน <gasps> พาเราไปหาเพชร เจ๋ง ไหนดูดีได้กี่เม็ด โอเค 2 เม็ด ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย 39 แล้วว่ะทุกคน ผมรู้สึกได้กลิ่นเพชรแถวๆนี้ นี่ไง โอ้โห อู้เยอะ เยอะมากทุกคน ว้าว 48 แล้ว อย่างเยอะ โอ้กลิ่นเพชรนี่มันหอมจริงๆ ไหน ไหนดูที่โอ้ย ไม่มี แต่ผมว่ากลิ่นเพชรมันอยู่ข้างหน้าเราอะทุกคน ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ เชื่อผมเปล่า อุ้ย นี่ไง กลิ่นเพชรมันเริ่มแรงขึ้นแล้วทุกคน แล้วกูจะจำทางกลับได้ไหมเนี่ย ผมว่านะ เอาไว้นี่ ปักท็อตปุ๊บ ไป ถือปลาหมึกไปก็ได้วะ โอ้นี่ไงเพชรของเราโอ้ยว่าแล้วกลิ่นเพชรมันแรง โอ้ยเพชรอีกแล้ว โอ้โหแถวนี้เพชรเยอะว่ะ เฮ้ยอย่าตัดหน้ากันสิข้างเขา แม่ทำตัว ว่ามันต้องมีอีกไว้แถวๆเนี้ย น้องไม่อยู่คนเดียวแน่นอน ถ้าน้องอยู่คนเดียวน้องเหงาตายพอดี ใกล้ๆนี้อาจจะเจอหมู่บ้านเพชร เอาเหล็กไปก่อน <laughs> ไม่เจอเพชรเอาเหล็กไปก่อน ฮึบ หมู่บ้านเพชรกูอยู่ไหนเนี่ย นี่ขุดมาซอดอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เจอเพชรเลย เดี๋ยวมันมืดให้มันเป็นแสงสว่างของเราไปก่อน เดินมั่วนะฮะ สักพักหลง โอ้ยหิวอ่ะ โอ้ยลาวา น่ากลัว ยังไม่อยากไปไกล ไม่ได้เอาท็อตมา โอ้ย สายทานเหล็กอีกแล้วเหรอ สายทานเหล็กอันนั้นมันใหญ่ไปไหมเนี่ย มันจะใหญ่เกินไปไหม แค่นี้เราก็ไม่อดอยากเหล็ก <coughs> โอ้ยเสียงเป็นแล้ววะ แค่นี้เราก็ไม่อดอยากเหล็กแล้วทุกคน เดินวนเรียบร้อย เรามาทางนี้เหรอ เอาเราหลงถ้ำ ไม่เห็นคุณ ก่อนที่มันจะเกิด ไปก่อน เห็นเสียงกระดูกเนมแท็กอ่านโอเคใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยฐานมีไม้ไหมไม่มีไม้ไม่เอาหาอะไรมาเลยวะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม โอ้แล้วเสียงในถ้ำก็น่ากลัวเหลือเกิน spawner มันมีแค่นี้จริงๆหรอวะ โอ้โหอะไรเนี่ย ลาวาแก โอเค กลับดีกว่า ตอนนี้ก็จำทางกลับไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าไปไกลกว่านี้เดี๋ยวแบบว่า ทางกลับไม่เจอเราไม่ได้ผ่านทางนี้แสดงว่าเราต้องมาจากทางไหนสักทางหนึ่งดูดีๆ เราขุดมานี่ไงนี่ไงใช่ไหมใช่ทางที่เราขุดไหมไม่เห็นเหมือนเลยไม่ดีเราขุดมามันอยู่อีกทางนึงไม่ใช่ทางนี้ โอ้ยเหล็กก็เยอะเหลือเกิน อยากได้เพชรไม่อยากได้เหล็กอืออือ ตุยไปเออ อือ เออซอมบี้จิ๋ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคน โอ้ย ชิบหายโอเคดีมาก creeper ถือว่า ช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดี มากันไม่หยุดไม่หย่อนอ้าวไม่โดนไม่โดน ซอมบี้มาจากทางนี้มันต้องเป็นผู้พิทักษ์เพชรแน่นอน ทุกคนคิดว่าอย่างนั้นไหมไม่ใช่ คีโม ผมหลงทางแล้วทุกคน แย่ละค่อนข้างแย่เลยแย่มากด้วย อันนี้คือทางที่เรามาปะ ไม่น่าใช่ อุ้ย ยิ่งเดินยิ่งหลงว่ะทุกคน บ้านกูกลับทางไหนอ๋อนี่ไงทางที่เราจะมาขุดเราเดินวน งั้นแสดงว่าเรามาจากทางนี้เหรอ นี่รูแคบๆนี่ที่เรามา เรามาจากทางไหน คนดูแบบหงุดหงิดกูละจังหวะนี้ <laughs> มึงทำอะไรเนี่ย ขอโทษครับผมจำทางไม่ค่อยเก่ง แล้วทางนั้นทางขึ้นเราจะอยู่ไหนอ่ะขุดขึ้นให้มันจบๆเลยก็ได้แหละแต่ว่า แบบมันไม่อยากอันนี้ ไม่อยาก challenge ตัวเอง เปิดพิกัดตอนนี้เราอยู่ไหน ถ้าเราโผล่ขึ้นไปเราก็น่าจะอยู่ไกลบ้านอยู่แต่ไกลไม่น่ามาก ขุดขึ้นเลยจบๆอ๋อเขาระลึกซะด้วย โอเคครับผมทุกคนตัดภาพตอนที่เราแบบว่าเจออะไรที่มันน่าสนใจหรือว่าแบบขึ้นไปถึงข้างบนเลยแล้วกัน ตายกูตายกูตายวันนี้แหละ เกือบตาย <gasps> ถึงถ้ำแล้วแต่ถ้ำไหนไม่รู้ เอาล่ะทุกคนเราถึงถ้ำ ไหนไม่รู้ มีพิบบี้ จะกินเรา ซึ่งเราไม่ยอม แล้วก็มีเหล็กให้เราขุดอีกแล้วนะฮะเราก็ก่อนกลับบ้านแล้วก็เอาไปเหล็กยิ่งเยอะยิ่งดี ทรัพยากรที่สำคัญ เอาละเราเจอทางขึ้นที่ไปต่อแล้วเอ้ยเสียงกระดูก โอ้ยทางนู้นไม่เป็นไรชิว กินข้าวกัน เอ้ย แสงสว่าง ปลายอุโมงค์ เราออกมาได้แล้วทุกคนเหล็กตรงนั้นเราไม่สนใจแล้วไปดีกว่าโอ้ที่ไหนเนี่ย โอ้กระตุก อ๋อ โอ้ใกล้ๆบ้านนี่แหละโอ้ยเราได้ของมาแล้ว สดชื่นเลยทีเดียว แวะไปเก็บลาปิด ฮะ ไปครับชุดใหม่กันทุกคนเราลงเหมืองกันแค่นี้ก่อนละกัน ผมว่าเราไปตีมังกรเลยดีกว่า งั้นเราเอา เอียงเหล็กมาเหล็กไปเผา ถ่านเรามีเท่าไหร่ โอ้ยถ่านกูสภาพ โคตรกาก ถ่านมีอย่างน้อยเลยโอ้ยชุดเราจะเป็นชุดอะไรดีทุกคนชุดเหล็กไหมหรือชุดเพชรไปเลย ชุดเหล็กก่อนแล้วกันเดี๋ยวชุดเพชรค่อยเอาไว้ตอนมังกร น้องงัว ฉันขอโทษนะแต่ฉันขอ เลเวลจากพวกนายหน่อย จะได้ไหม นายอย่าออกมากันสิ โอเค อิสรภาพสำหรับวัว2ตัวเท่านั้นนะ ไม่มีสำหรับตัวที่3หรือ4ฟันไปฟันไป ฟันไป น่าจะแบบ น่าจะคราฟดาบเพชรมาแล้วก็ enchant หาความคมเนาะจะได้แบบฟันชึบเดียวแล้วก็ไปอะไรเงี้ย อ่ะดาบพัง ขวานต่ออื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 อ อือ อู้ น้องแกไม่นะ อู้ น้องแก ไม่นะ เพลินไปหน่อยขอโทษ น้องแก ไม่นะวัวสีน้ำตาลของเราทุกคน วัวสีน้ำตาล ตั้งแต่ part ที่4ฉันจะทำหลุมศพให้นายอย่างดีเลยฉันขอโทษเรียบร้อย ก่อนอื่นทำหลุมให้น้องแกะก่อน มันใช้อย่างนี้ป่าวะ ปึ๊บโอเค ขอโทษนะน้องแกะ ฉันขอโทษ ดอกไม้ ไปอะไรให้น้องแกะ ลาก่อน โอเคไปเรามาผสมพันธุ์วัวดีกว่า <coughs> อ้าวออกไปอีกตัวละตัวที่3ฉันบอกว่าจะไม่มีตัวที่3นะแก บังอาจมากโอ้ยวัวน้อยเจ๋งมีเยอะขนาดนี้เลยเดี๋ยวรอพวกเองโตพวกเองก็จะเบียดเสียดกันส่วนเจ้าตัวที่หนีออกไป ตัวไหนไม่รู้ รับกรรมแทนเพื่อนไปแล้วกันถ้าไม่ใช่มึง เรามาขอพรจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าอุ้ยผมลืม ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไปนะ มึงมายังไงเนี่ยพวกมึงโอ้โห ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กู แหวกเลย มันได้หายด้วยกล่องก็หายไอเวน creeper มึงนะมึงเดี๋ยวครับดับแล้วก็เอาไม้มา อุดรู แล้วก็ต่อบันไดขึ้นไปด้วย5 อันพอดีโอเค นี้หายไป1 อัน แล้วก็บันได โอเคเปิดด้วยดาบคงทน3ความคมออกเลยเว้ยปึ๊บ โอ้โหเข็มปิด ทนแรงระเบิด ทน damage 4คงทน3โอเคได้ รองเท้ามาลูก เอ้ยหมวกมันเวลมันไม่พอแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาไปก่อนแล้วกันเนาะ ทนวัตถุพุ่ง ขุดเร็วใต้น้ำโอเคได้อยู่ ทน damage 2เอามาก่อน โอเค ลงนรกมันไม่ต้องอะไรเยอะมากหรอกมั้ง ลงทน3ปึ๊บ ฉกชิง1ก็ได้วะ ดีกว่าไม่ได้เลยเลยแล้วก็กล่องย้ายที่เอามาไว้ลึกๆเลย โอเคประมาณนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดนระเบิดไปไม่อวยพรกูเลย ตอนแรกก็จะไปลงนรกนะทุกคนแต่ว่า part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โดนระเบิดไปเบิด feel เลย หมด feel แล้วทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาดูมาชมมาฟังกันนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้ว part หน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้ฮู้